บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุข คือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอ มานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวันนะครับ สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันและผมสันทัศน์รับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่สิบเจ็ดเดือนกันยายนในหัวข้อเรื่อง ต่อกิ่งสู่ครอบครัวของพระเจ้า และพระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรมโรม บทที่สิบเอ็ด ข้อสิบเอ็ดถึงข้อยี่สิบเอ็ดนะครับ พระธรรมโรมบทที่สิบเอ็ด ข้อสิบเอ็ดถึงข้อยี่สิบเอ็ด ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า ข้าพเจ้าจึงถามว่า พวกอิสราเอลสะดุดจนหกล้มทีเดียวหรือ หาไม่ได้ แต่การที่เขาละเมิดนั้นเป็นเหตุให้ความรอดแผ่มาถึงพวกต่างชาติ เพื่อจะให้พวกอิสราเอลมีใจมานะขึ้น แต่ถ้าการที่พวกอิสราเอลละเมิดนั้นเป็นเหตุให้ทั้งโลกบริบูรณ์ และถ้าการพ่ายแพ้ของเขาเป็นเหตุให้คนต่างชาติบริบูรณ์ หากได้เขามาเพิ่มเข้าด้วย จะดียิ่งกว่านั้นอีกมากหนอ แต่ข้าพเจ้ากล่าวแก่พวกท่านที่เป็นคนต่างชาติ เพราะข้าพเจ้าเป็นอัครทูตมายังพวกต่างชาติ ข้าพเจ้าจึงยกย่องพันธกิจรับใช้ของข้าพเจ้า เพื่อข้าพเจ้าจะได้เร้าใจพี่น้องร่วมชาติของข้าพเจ้า ให้เขาเอาอย่าง เพื่อให้เขารอดได้บ้าง เพราะว่าถ้าการที่พี่น้องร่วมชาติของข้าพเจ้าถูกพระเจ้าทรงทอดทิ้งเสียแล้วเป็นเหตุให้คนทั้งโลก กลับคืนดีกับพระองค์ การที่พระองค์ทรงรับเขากลับมาอีกนั้น ก็เป็นเหมือนกับว่าเขาได้ตายไปแล้วและกลับฟื้นขึ้นใหม่ ถ้าแป้งดิบก้อนแรกที่ปิ้งบริสุทธิ์แป้งดิบทั้งอ่างก็บริสุทธิ์ด้วย และถ้ารากบริสุทธิ์ กิ่งทั้งหมดก็บริสุทธิ์ด้วย แต่ถ้าทรงหักกิ่งบางกิ่งออกเสียแล้วและได้ทรงนำท่านผู้เป็นกิ่งมะกอกเทศป่า มาต่อกิ่งไว้แทนกิ่งเหล่านั้น เพื่อให้เข้าเป็นส่วนได้รับน้ำเลี้ยงจากรากต้นมะกอก ท่านก็อย่าอวดดีต่อกิ่งเหล่านั้น ถ้าท่านอวดดีใช่ว่าท่านได้เลี้ยงรากนั้นก็หาไม่ แต่รากต่างหากเลี้ยงท่าน ท่านอาจจะแย้งว่า กิ่งเหล่านั้นได้ทรงหักออกเสียแล้วก็เพื่อจะได้ต่อกิ่งข้าไว้ ถูกแล้ว เขาถูกหักออก ก็เพราะเขาไม่เชื่อ แต่ที่ท่านอยู่ได้ก็เพราะความเชื่อเท่านั้น อย่าเย่อหยิ่งไปเลย แต่จงเกรงกลัวเพราะว่าเมื่อพระองค์มิได้ทรงงดโทษกิ่งเหล่านั้นที่เป็นกิ่งเดิม พระองค์ก็จะไม่ทรงงดโทษท่านเหมือนกัน คุณผู้ฟังครับ ในพระธรรมโรมบทที่สิบเอ็ดซึ่งเป็นพระธรรมที่เราได้อ่านเรื่องของคนต่างชาติที่ถูกต่อกิ่งเข้าสู่ครอบครัวของพระเจ้าเพราะการละเมิดของชาวยิว คือการปฏิเสธข่าวประเสริฐนั้นเป็นเหตุให้ความรอดแผ่มาถึงพวกต่างชาติ อีกทั้งการปฏิเสธของพวกเขาได้เปิดทางให้คนต่างชาติได้รับพระคุณของพระเจ้า นั่นไม่ได้หมายความว่าพระเจ้าได้ทรงปฏิเสธชาวยิว เพราะยังมีคนส่วนหนึ่งที่เชื่อหลงเหลืออยู่เสมอ และหลายคนได้เชื่อวางใจในพระเยซูพระเมสสิยาเพื่อรับการยกโทษแล้วนะครับเปาโลกล่าวว่าชาวยิวควรจะอิจฉาผู้เชื่อชาวต่างชาติที่ชื่นชมยินดีในพระพรจากพระเจ้า และนี่จะเป็นเหตุให้พวกเขาปรารถนาพระพรเหล่านี้และมาถึงซึ่งความเชื่อในพระคริสต์นะครับ ในระหว่างที่ฉันกับพ่อมีโอกาสได้ไปเยือนเอกวาดอร์ประเทศอันเป็นที่รักของท่านเมื่อไม่กี่ปีก่อน เราไปเยี่ยมฟาร์มของครอบครัวที่พ่อเติบโตมา ฉันสังเกตเห็นกลุ่มต้นไม้ประหลาดแห่งหนึ่ง พ่ออธิบายว่าตอนเป็นเด็ก เมื่ออยากจะสนุกซุกซน พ่อจะหยิบกิ่งที่ถูกทิ้งจากต้นผลไม้ต้นหนึ่ง แล้วกรีดต้นผลไม้อีกต้นหนึ่งเป็นทางยาว เพื่อมัดกิ่งที่ถูกทิ้งไว้เข้ากับลำต้นเหมือนที่พ่อเห็นพวกผู้ใหญ่ทำไม่มีใครสังเกตเห็นการเล่นสนุกของพ่อจนกระทั่งต้นไม้เหล่านั้นเริ่มออกผลแตกต่างไปจากที่คาดไว้ ในขณะที่พ่อได้บรรยายถึงขั้นตอนการต่อกิ่งนั้น ฉันเห็นภาพว่าการต่อกิ่งเข้าสู่ครอบครัวของพระเจ้าหมายความว่าอย่างไร ฉันรู้ว่าพ่อผู้ล่วงลับของฉันอยู่ในสวรรค์เพราะพ่อถูกต่อกิ่งเข้าสู่ครอบครัวของพระเจ้าโดยความเชื่อในพระเยซู เรามั่นใจได้ว่าในที่สุดเราจะได้ไปสวรรค์เช่นกัน อัครทูตเปาโลอธิบายกับผู้เชื่อในโรมว่า พระเจ้าทรงจัดเตรียมหนทางให้คนต่างชาติหรือคนที่ไม่ใช่ชาวยิวให้คืนดีกันกับพระองค์ ท่านกล่าวว่าและได้ทรงนำท่านผู้เป็นกิ่งมะกอกเทศป่า มาต่อกิ่งไว้แทนกิ่งเหล่านั้น เพื่อให้เข้าเป็นส่วนได้รับน้ำเลี้ยงจากรากต้นมะกอก เมื่อเรามีความเชื่อและวางใจในพระคริสต์ เราก็ได้รับการต่อกิ่งเข้ากับพระองค์ และกลายเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวของพระเจ้า พระธรรมยอห์นบทที่สิบห้าข้อที่ห้ากล่าวว่าผู้ที่เข้าสนิทอยู่ในเราและเราเข้าสนิทอยู่ในเขาผู้นั้นจะเกิดผลมาก เหมือนกับต้นไม้ที่ถูกต่อกิ่ง เมื่อเราวางใจในพระคริสต์เราก็กลายเป็นคนที่ถูกสร้างใหม่ และสามารถเกิดผลได้อย่างมากมาย และสำหรับในช่วงเวลานี้ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านลองใช้เวลาคิด แล้วก็ใคร่ครวญดูว่า คุณรู้สึกอย่างไรที่รู้ว่าคุณถูกต่อกิ่งเข้าเป็นครอบครัวของพระเจ้าได้ และ คุณจะเกิดผลดีเพื่อพระคริสต์ได้อย่างไร และมาถึงในช่วงเวลาที่เราจะสงบใจ ร่วมกันอธิษฐานนะครับข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าพระองค์เจ้าข้า ขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงรัก และทรงยอมรับข้าพระองค์เข้าสู่ครอบครัวของพระองค์ ผ่านทางองค์พระเยซูคริสต์ที่ทรงยอมไถ่บาปบนกางเขนสิ้นพระชนม์และเป็นขึ้นจากความตาย จึงอธิษฐานขอขอบพระคุณสรรเสริญพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีความประสงค์ต้องการ ติดต่อมายังสำนักงานของเราผ่านช่องทางดังต่อไปนี้จดหมายหรือไปรษณียบัตรจาหน้าซองส่งถึงภารกิจมานาประจำวัน ตู้ปนสามห้าปนฝหัวหมากกรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสี่สาม ผ่านทางเว็บไซต์นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย โอ ดี บี ดอท โอ อาร์ จี และสอบถามพูดคุยเพิ่มเติมผ่านทางโทรศัพท์ได้ที่หมายเลข ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง หก หก เจ็ด และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันนะครับหมดเวลาสำหรับวันนี้ กลับมาพบกันได้ใหม่กับรายการในครั้งต่อไป ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะครับ และก็รวมไปถึงสำหรับทุกข้อความที่ได้ติชมร่วมแสดงความคิดเห็นเป็นพระพรซึ่งกันและกันสำหรับวันนี้ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรทุกท่านสวัสดีครับ
ไม่มีรักใดๆที่ยิ่งใหญ่กว่านี้ที่พระองค์ยอมตายบนไม้กางเขนเพื่อเราเมื่อเราเชื่อวางใจพระเยซูทรงให้ชีวิตคือชีวิตนิรันดร์ที่บนสวรรค์บ้านของเรา พระองค์เป็นทางนั้นทางเดียวไปสู่ชีวิต เพราะพระเยซูคริสต์แบกรับความผิดมากมาย พระองค์เป็นความหวังให้ทุกคนที่กลับใจ เข้ามารับเอาชีวิตใหม่ในพระองค์ ไม่มีรักใดๆที่ยิ่งใหญ่กว่านี้ที่พระองค์ยอมตายบนไม้กางเขนเพื่อเรา เมื่อเราเชื่อวางใจ พระเยซูทรงให้ชีวิต คือชีวิตนิรันดร์ที่บนสวรรค์บ้านของเรา พระองค์เป็นทางนั้นทางเดียวไปสู่ชีวิต เพราะพระเยซูคริสต์แบกรับความผิดมากมาย พระองค์เป็นความหวังให้ทุกคนที่กลับใจ เข้ามารับเอาชีวิตใหม่ในพระองค์ พระองค์เป็นทางนั้นทางเดียวไปสู่ชีวิต เพราะพระเยซูคริสต์แบกรับความผิดมากมาย พระองค์เป็นความหวังให้ทุกคนที่กลับใจ เข้ามารับเอาชีวิตใหม่ในพระองค์ เข้ามารับความรักยิ่งใหญ่ ในพระองค์